ไกลสุดไกลแสนไกล แต่ใจ ไม่ไกลหัวใจ คือเกลียวสัมพันธ์มั่นไว้ คือใย แห่งความรักกัน สายลมพัดอ่อนยาไหวที่ริมสายธารแห่งนั้นเหมือนใจของเราผูกพันแผ่นดิน จึงวาดปลายปากกา จารึกลายเส้นศิลป์ แต่นา ลมมันโบกบิน เป็นดิน และลมน้ำไฟ คือความรักความคิดถึงที่เธอที่ตึงตั้งไว้ผมยาวนุ่มเนียนสยายฉันรักเธอ ไกล สุดไกลแสนไกล แต่ใจ ใกล้ใจใกล้ เธอ กลมเกลียวสัมพันธ์เสมอ แม้เรา จะไม่ พบ กัน จริงๆเพลงนี้เป็นเพลงที่ยากมากๆเลยนะครับก็ ชอบเพลงนี้เพราะว่าพี่ชักกี้ธัญรัตน์โซโล่ไว้ในอัลบั้ม อานนท์นะครับก็ เป็นกีตาร์ที่ผมชอบอีกคนหนึ่งที่ อาจจะยังไม่เคยอยู่ในยุคของเขาแต่ฟังงานของเขารู้สึกว่า ชอบมากนะครับเป็น คนที่เล่นกีตาร์ได้แบบ คนบอกไว้ว่า รวดเร็วว่องไว หมดจดอะไรอย่างเงี้ย คือเนียบมากนะก็ เพลงนี้พี่ชักกี้โซโล่ไว้ก็ได้แบบนั้นจริงๆนะครับเนียบมากๆเลยก็ เป็นแรงบันดาลใจในการที่จะฟังเพลงต่างๆนะครับก็ เล่น เฉพาะเนื้อเพลงเนาะนะครับ นึกถึงความทรงจำเวลา ไม่พบกันนะครับ บ๊ายบาย